สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับรายการสานฝันปันสุข Smart and Fun กันค่ะ กับคุณครูบุษยมาศนะคะ หรือว่าคุณครูดี้นั่นเองค่ะ เป็นคุณครูในแผนกปฐมวัยค่ะ โรงเรียนราชินีบน ในรายการสานฝันปันสุข Smart and Fun นะคะ ก็จะเป็นรายการที่เราเนี่ยจะมาพบกับเด็กๆค่ะ ที่จะนำความรู้จากการเรียนในหน่วยต่างๆนะคะ ไปต่อยอดเป็นสิ่งอื่นสิ่งใหม่เพื่อที่จะมานำเสนอให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนั่นเองค่ะ และเป็นการเสวนาสานสัมพันธ์บ้านและโรงเรียนนะคะ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการจัดการตนเอง อารมณ์และสังคมของนักเรียนค่ะ รายการนี้นะคะได้รับการสนับสนุนค่ะ จากฝ่ายวิชาการโรงเรียนราชินีบนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับเด็กๆคนไหน เดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ ไหนลองแนะนำตัวหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวงชนกเกตแก้ว ชื่อเล่นชื่อน้องมิเกลอายุห้าขวบอยู่โรงเรียนราชินีบนอนุบาลสามทับสองเลขที่สิบสองค่ะ
อ่าวันนี้น้องมิเกลมากับใครคะ
แม่คุณแม่ค่ะ
อ่าอยู่กับคุณแม่นะคะ ขออนุญาตให้คุณแม่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วรพเนตรเกตแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าแม่เกดนะคะ ก็เป็นคุณแม่ของน้องมิเกลค่ะ ปัจจุบันก็รับราชการนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องมิเกลเนี่ยจะมาทำอะไรให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกัน เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชามีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหลังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ฉันสอนให้เราพอเพียงภาคเพียงทำแต่ความดีทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อยเสร็จแล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยันสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยันสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยันสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
ส น่ารักมากเลยน้องมิเกล เมื่อกี้ค่ะน้องมิเกลร้องเพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
พระราชาในนิทานค่ะ
พระราชาในนิทาน จากที่หนูเต้นมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ร้องเพลงมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เกิดจากการเรียนรู้ในหน่วยเรื่องอะไรคะ
วันพ่อค่ะ
หน่วยวันพ่อนั่นเองชื่อว่าพระราชาในนิทานใช่ไหมคะทำไมหนูถึงอยากร้องเพลงนี้คะ
เป็นเพลงที่ถ่ายทอดค่ะ
ถ่ายทอดอะไรคะน้องมิเกล
สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในหลวงได้ ได้ทำไมได้ทำใช่ไหมคะ ในเนื้อเพลงเนี่ยเขาบอกว่าพระราชาในนิทานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะน้องมิเกล
พระราชาในนิทานใส่มงกุฎ
มีคนรับใช้ใช่ไหมคะ
ไ
อ่าแต่ว่าพระราชาในชีวิตจริงเป็นยังไงคะน้องมิเกล
ทำงานหนักค่ะ
ไม่ไม่เหมือนในนิทานเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
เก่งมากๆเลยเมื่อกี้คุณครูดี้เห็นน้องมิเกลทั้งเต้นทั้งร้องเองด้วยหนูไปอัดเสียงที่ไหนคะน้องมิเกล
โรงเรียนทอฝัน
ค่ะ
ใครพาหนูไปคะ
คุณแม่
อ๋อคุณแม่นะคะ เป็นโรงเรียนอะไรอะคะคุณแม่เกี่ยวกับร้องเพลงเหรอคะ
มันจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมเสริมอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าเดี๋ยวให้น้อง
แม่ เทควันโด บัลเล่ต์ยิม ร้องเพลง เปียโน
อ๋อคุณครูดี้แอบเห็นค่ะว่าน้องมิเกลเนี่ยมีความสามารถเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างไหนบอกเพื่อนๆหน่อยสิคะหนูสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ว่ายน้ำบัลเล่ต์ ยิมเทควันโด
โอ้เดี๋ยววันนี้น้องมิเกลมีคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันไหมคะ
เปียโน มีค่ะ ตอนที่ซ้อมว่ายน้ำค่ะ
ตอนที่ซ้อมว่ายน้ำงั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมกันเลยนะคะน้องมิเกล
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่เจอจะพาเพื่อนๆไปว่ายน้ำหรือออกกำลังกายนะคะ ประโยชน์ของการว่ายน้ำก็คือช่วยให้แข็งแรงและก็ไม่เป็นหวัดหรือเป็นไข้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปลองดูกันนะคะ หรือไปว่ายน้ำนั่นเอง บ๊ายบาย
อืม ว่ายน้ำเก่งจังเลย เมื่อกี้ท่าที่หนูว่ายนี้เรียกว่าท่าอะไรคะน้องมิเกล
ฟรีสไตล์สี่แขนค่ะ
สี่แขนเลยเหรอคะ เรามีเรามีแค่สองแขนเองไม่ใช่เหรอคะ
แต่ว่าวนแขนไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อโหวันหลังมาสอนคุณครูดี้บ้างได้ไหมครูดี้ยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะคะน้องมิเกล
หนูว่าตั้งแต่สามขวบ
ได้ไหม จริงเหรอคะเอ้ยงั้นเดี๋ยวมีโอกาสมาสอนคุณครูดี้บ้างโอเคไหมคะ โอเคนะ <laughs> อ่าเมื่อกี้ค่ะแล้วแล้วหนูรู้ไหมคะว่าการว่ายน้ำของหนูเนี่ยทำให้หนูเป็นยังไงบ้างคะ
มีร่างกายที่แข็งแรงและก็ไม่เป็นไข้เป็นหวัดค่ะ
อ๋อไม่ป่วยง่ายด้วยใช่ไหมคะ อ่าเพราะว่าร่างกายของเราแข็งแรงก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยง่ายด้วยน้องมิเกลอยากให้เพื่อนๆออกกำลังกายบ่อยๆไหมคะ
ใช่ค่ะ อยากค่ะ
ถ้าเพื่อนๆถ้าสมมติว่าเพื่อนๆว่ายน้ำไม่เป็นเพื่อนๆสามารถทำยังไงได้บ้างคะน้องมิเกล
ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หาที่เรียนได้ค่ะ
อ๋อเพราะว่าการว่ายน้ำเนี่ยก็จะทำให้เราปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุ
เราจมน้ำ
เผื่อเราจมน้ำถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นเราไม่มีคนเห็นก็แย่เลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราว่ายน้ำเป็นก็จะทำให้เราทำไมคะ
ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยค่ะ
หนูก็ฝึกฝนการว่ายน้ำไปเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวครูดี้จะคอยติดตามนะคะว่าโตไปเนี่ยน้องมิเกลจะว่ายน้ำเก่งขนาดไหนนะคะโตไปหนูอยากเป็นอะไรคะ
อยาก เป็น อาคาเต
แอร์โฮสเตสโอ้โหอยากอยู่บนเครื่องบินใช่ไหมคะทำไมถึงอยากเป็นแอร์โฮสเตสคะ
อยากบิน
อยากทำงานบนเครื่องบินใช่ไหมคะใส่ได้ใส่ชุดสวยๆด้วยใช่ไหมคะ
หนูมีชุดด้วย
หนูมีชุดแอร์โฮสเตสด้วยแสดงว่าอยากเป็นมากๆแน่ๆเลยหลังจากที่หนูเนี่ยได้ไปร้องเพลงได้ไปเต้นเพลงนี้ค่ะในหน่วยการเรียนรู้ของวันพ่อเนี่ยหนูเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองไหมคะ
เกิดค่ะ
ทำให้หนูเรียนอย่างมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
มีความสุขอ่ะแล้วหนูคิดว่าการที่หนูเต้นและร้องเพลงพระราชาในนิทานเนี่ย มีประโยชน์ยังไงบ้าง
ฝึกบุคลิกแล้วก็ทำให้เราได้ร้องหลายภาษาด้วยค่ะ แล้วก็มอบความสุข
ฝนบ่อยๆอ๋อมอบความสุขให้กับคนที่ได้รับฟังเพลงของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากๆเลยแล้วหนูคิดว่าการร้องเพลงการเต้นของหนูเนี่ยเสริมทักษะหนูในเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องทำให้เราทำมีภาษาเยอะขึ้น
ส่วนการเต้นเนี่ยก็อาจจะช่วยให้หนูได้ ฝึกเรื่องร่างกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทำให้หนูเนี่ยเออมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงด้วยทรงตัวได้เก่งด้วยใช่ไหมคะน้องมิเกล
ใช่ค่ะ
น้องมิเกลค่ะแล้วหนูเนี่ยชอบการเรียนในหน่วยไหนอีกบ้างคะ
กลางวันกลางคืน
หน่วยกลางวันกลางคืนเพราะอะไรคะ
เพราะว่าทำให้เราได้ รู้จัก เกี่ยวกับหน่วยกลางวันและกลางคืนสัตว์ต่างๆด้วยค่ะ
สัตว์ที่อยู่ในช่วงกลางวันและกลางคืนใช่ไหมแล้วจากการที่หนูได้เรียนเรื่องหน่วยกลางวันกลางคืนเนี่ยหนูได้แบบไปประดิษฐ์หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะในหน่วยนี้
กิจกรรมที่หนูชอบทำชอบปั้นดินเล่นวาดรูประบายสี
เก่งมากๆเลยค่ะน้องมิเกลอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณดี้ขออนุญาตถามคุณแม่บ้างนะคะคุณแม่ในการที่น้องเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษเยอะคุณแม่ได้มีส่วนในการคิดการแสดงนี้ขึ้นมาไหมคะคุณแม่
ก็คือเขาชอบชอบฟังแบบเวลามีเวลาเราก็จะมีเวลาให้เขาแบบวันละครึ่งชั่วโมงในการแบบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดเพลงฟังเราก็เลยอ่ะลองฟังเพลงนี้ดูซิชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็เปิดฟังแล้วเขาก็ร้องเขาก็จำได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ อ่ะโอเคก็ไหนลองเป็นเรื่องเป็นราวดูสักเพลงซิอ่าแล้วก็บวกกับตอนนั้นเรียนบัลเล่ต์ก็เลยเอาเอามาผสมผสานกันนะคะ
ดีมากๆเลยก็คือคุณแม่ก็คือจะเป็นคนที่คอยส่งเสริมน้องในเรื่องต่างๆใช่ไหมคะคุณแม่แล้วคุณแม่เนี่ยได้มีการสนับสนุนยังไงคะก็คือส่งไปเรียนเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ก็อันดับแรกก็ดูช่วงจังหวะเวลาก่อนเนาะแล้วก็อ่า ให้เขาปูพื้นในทุกๆสายไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือดนตรีหรือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูว่าเขาเด่นทางด้านไหนหรือว่าทางด้านไหนที่เขาทำแล้วเขามีความสุขอย่างเงี้ยค่ะเราก็สนับสนุนให้ไปเรียนเพิ่มค่ะ
คุณครูดีก็แอบเห็นในเฟซคุณแม่เหมือนกันค่ะคือน้องเนี่ยจะทำได้หลายอย่างมากๆเลยคุณแม่ก็จะพาไปทำนู้นทำนี่ตลอดเลยดีมากเลยค่ะคุณแม่
<laughs> ค่ะ ใช่ให้เขาได้เรียนรู้ค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นวัยเด็กใช่ไหมคะเขาก็ จะได้เรียนรู้หลายๆอย่างเพื่อโตไปเขาก็จะได้เลือก อาชีพ
ใช่ค่ะ
ของเขาในอนาคตเมื่อสักครู่บอกว่าอยากเป็นแอร์โฮสเตสด้วย
ใช่
<laughs> ให้ได้เป็นนะคะน้องมิเกลคุณแม่คะแล้วหลังจากที่น้องเนี่ยได้เรียนจบในแต่ละสัปดาห์ค่ะคุณแม่ได้มีการพูดคุยถึงเนื้อหาในเรื่องที่เรียนไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ เขาก็จะมาถามต่อเป็นเป็นคำถามแบบเยอะมากว่าอย่างอ่ะอย่างกลางวันกลางคืนเขาก็จะถามว่าอ้าวมามีแล้วทำไมช่วงเช้าเช้าเนี่ยลูกก็จะเห็นเอ่อ ดวงดวงดวงจันทร์อะเนาะมันยังไม่หมดไงคะอ่าก็จะอธิบายเขาในวงรอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะอธิบายต่อจากที่เขาได้เรียนนะคะเขาก็จะเป็นเด็กที่สงสัยแล้วก็ช่างถาม <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
ดีค่ะคุณแม่ก็คือเหมือนพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนนะคะ
ใช่
แบบว่าในชีวิตประจำวันเขาเขาก็อาจจะไปเห็นนู่นเห็นนี่คุณแม่ก็จะเป็นคนที่คอยบอกแล้วถ้าอย่างที่ไม่รู้คำตอบนี้ทำยังไงคะคุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะบอกว่าเดี๋ยวหมามีไปหาคำตอบมาให้นะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะทวง ว่าหมามีที่ลูกถามไปอะตกลงตอบว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะเหมือนคุณครูเหมือนกันค่ะคุณแม่บางเรื่องเด็กเขาถามมาเราก็บางทีก็ไม่ได้รู้เราก็จะต้องแบบไปคอยหาคำตอบให้เขาเพราะว่าเด็กเวลาเขาสงสัยอะไรเขาก็จะแบบต้องรู้ให้ได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะจำแม่นในสิ่งที่เขาถามด้วย
ดีมากเลยค่ะ
<laughs> คือเขาก็จะมาทวงเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเป็นเด็กฉลาดนะคะเนี่ยคุณแม่ช่างถามนะ แล้วคุณแม่เนี่ยได้เห็นศักยภาพหรือว่าทักษะน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องอ่าอ่านออกเขียนได้ก่อนอะนะคะก็เทอมสองเนี่ยมีการพัฒนาที่แบบก้าวกระโดดเลยอะค่ะจากแบบเทอมแรกเนี่ย คือเขาก็มาฝึกอ่านฝึกสะกดคำ ฝึกเขียนเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดที่ที่ไปฝากเลี้ยงที่ราชินีบนนะคะช่วงนั้นคือเหมือนกับว่าคุณครูจะให้แต่งคือหรือเขาอาจจะชอบแต่งเรื่องแต่งนิทานอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องไปราวแล้วก็เขียนเองแล้วเขาก็จะเอามาให้ดูว่าลูกเขียนถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งพัฒนาการในในเทอมสองนี่จะแบบดีมากๆใช่ค่ะ
อ๋อ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะน้องมิเกลวันนี้ค่ะคุณครูดี้ก็ไม่รบกวนเวลาแล้วนะคะคุณแม่ต้องขอขอบคุณน้องมิเกลแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะที่มาแชร์เรื่องราวน่ารักน่ารักให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะดรเย็นฤทัยจงถนอมนะคะผู้อำนวยการครูนรรัตน์รุกขมาทุดรพิรุณศิริศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครูสิริพัฒน์เนตรพินโยผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายปฐมวัยครูอรวรรณงามสมบัติครูวรรณานุชอ่องครูเพียงใจนันทศรีรัตน์ครูพระฤสรพุ่มขจรครูแผนกปฐมวัยค่ะในสัปดาห์ต่อไปนะคะจะเป็นเด็กๆคนไหนที่ได้เข้ามาร่วมเสวนากับคุณครูดี้ค่ะอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูดี้น้องมิเกลและคุณแม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ